สวัสดีครับพี่น้อง ไอ้ YouTube น้อง เพจของผมทุกคนทุกท่านเนาะ ตาประมวลก็ ขอโทษด้วยครับเด้อ ไอ้สิพามื้อนี้มาพาห่อฝรั่งเนาะพี่น้อง คิดว่ามื้อนี้แดดลมลมเย็นเนาะ ทีนี้ถุง6x14เนาะพี่น้องอันนี้ผมตัดดากมาแล้วครับ ต้องตัดดาบนะครับซื้อมาก็ต้องมาตัดดาบเพราะว่าบ่ให้น้ำฝน เข้าไปขังนะครับ เนาะ อันดับแรกหนึ่ง ถุง อันนี้ก็ <laughs> แม็ก สีน้ำนะครับ ป๊อกกี้ สีล่างดากล่างหน่วยครับเนาะแบบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละอันเนาะ อันนี้แม็กนะครับ สำหรับไว้หนีบเนาะพี่น้องเนาะสำหรับไว้หนีบ อันนี้ลูกแม็กนะครับ อัน แม็กแม่แม็กกับลูกแม็กนะครับ เดี๋ยว อันนี้กระดาษนะครับ กระดาษไอ้ข้าวมันไก่ครับพี่น้องเนาะอันนี้ผมซื้อมา12x12นะครับมันเป็นกระดาษมันครับมันเป็นแบบว่า เป็นย่างข้างหนึ่งแล้วก็กระดาษข้างหนึ่งครับ เขาจะเหนียวนะครับพี่น้อง ทำเหนียวแล้วก็ถึกน้ำก็บ่เปื่อยยุ่ยง่ายนะครับสามารถเอามารีไซเคิลเอามาทำห่อได้อีกอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับถ้ามัน บ่เปื่อยครับ ก็เอามารีไซเคิลเอามาเฮ็ดใหม่ได้เขาก็ค่อยแกะออกนะครับ ค่อยแกะออกได้นะครับอ่ะ มื้อนี้ผมสิพาห่อเนาะพี่น้องเนาะ ในรูปแบบฉบับของสวนลุงประมวลเนาะครับเพราะว่าผมก็ได้ลงคลิปไปหลายคลิปแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็สิพาห่อเนาะ พี่น้องว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับพี่น้อง อันนี้ผมสิพาเบิ่งบริบทนี่ที่ผมห่อมาแล้วครับพี่น้อง อันนี้ผมห่อมาแล้วครับหลายๆอย่างนะครับพี่น้องอันนี้ผมห่อกระดาษทางถุงยางนะครับพี่น้อง อันนี้ขาวเบียอยู่แล้วครับพี่น้องอันนี้มื้อนี้ผมก็สิพา ห่อเนาะพี่น้องเนาะ เอาหน่วยนี่ก่อนเนาะพี่น้องนี่ ที่เห็นอยู่เนี่ยครับมันก็มีหลายหน่วยอยู่ครับพี่น้องผมจะห่อให้เบิ่งเนาะครับ อันนี้ อันดับแรกนะครับเราก็ตุยดากนะครับตุยดากออกนะครับตัวนี้ผมตุยแล้วเนาะ อันนี้ ห่อซ้ำนี่แหละครับหรือน้อยก็นี่ก็ได้น้อยนึงครับได้นะครับพี่น้องอันนี้ผมเดี๋ยวผมจะห่อให้ดูนะครับ อันดับแรกแล้วครับเรา เบิ่งก่อนว่ามี นั่นบ่มีแมลงบ่ถ้าบ่มีเราก็ล้างนะครับล้างซิอันนี้ป๊อกกี้นะครับ อันนี้เราก็ใส่ ถุงพลาสติกนะครับ เรา สุบเข้าไปแล้วเราก็สลับนะครับ พี่น้อง สรุปแล้วก็สุบเข้าไปแล้วก็สลับด้วยครับ สลับ มัดข้างเดียวครับ นะครับดึงมัดข้างเดียวครับบ่ต้อง บ่หลุดครับบ่หลุดลมพัดก็บ่หลุดนะครับ อันดับที่สองแล้วก็ อันนี้ผมหก แบบว่ากระดาษ12คูณ12นะครับผมก็ตัดมาแล้วเราซื้อมาเฮามาตัดครับ ตัด ไปประมาณเจ็บครึ่งนึงครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้เราก็ ซุบเข้าไปเลยครับนี่ครับ พี่น้องเห็นเนาะ นี่แหละครับซุบเข้าไปเลยครับนี่ แบบนี้นะครับ ซุบเข้าไปเนาะพี่น้องเดี๋ยว เห็นเนาะ ยังเห็นอยู่ เอาพี่น้องนี่ละ พี่น้องเคยห่อก็อีบ่ยากหรอกครับถ้าคนบ่เคยห่อแต่ว่าคนห่อใหม่นะครับนี่เข้าไปอย่างนี้นะครับพี่น้อง อันนี้วิธี ห่อที่สวนลุงประมวลนะครับที่ผมทำมานะครับ พี่น้อง ผมเพชรมาเราก็เอาแม็ก เพียงลมพัดแห้งแล้วครับเราต้องแม็ก นี่ครับ เพียงบ่ให้มันเปื้องครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ บ่เปื้องนะครับแต่ถ้าเพราะว่าช่วงนี้หน้า ลมอวยเขาก็ต้องแม็กอีกทีนึงครับ นี่ครับมันก็จะบังหมดเลยครับบังแสงนะครับพี่น้อง เนาะ พี่น้อง พอเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผมทำให้ดูพอคร่าวๆนะครับ เนาะ นี่พี่น้องก็นี่ตาประมวลก็ ห่อไว้หลายอยู่ครับพี่น้องคือห่อไว้หลายอยู่ตอนนี้ก็ตาประมวลก็ลังเดินห่ออยู่ครับพี่น้องเนาะ ตัวนี้ อันนี้ลุงนี้ก็ห่อได้นะครับพี่น้องลุงนี้ก็ห่อได้ ตัวนี้ บ่มั่นใจนะครับถ้าบ่มั่นใจเขาก็เด็ดออกนะครับเด็ดออกเลย ใหญ่แล้วนะครับ เราก็มาห่อเอาลูกเล็กๆลูกนี้อีกลูกหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้ตาประมวลอีเฮ็ดให้เบิ่งนะครับพี่น้องอันนี้แหละ อันนี้เราก็จะห่อลูกนี้นะครับพี่น้องเนาะ ห่อลูกนี้ให้ดูนะครับพี่น้อง เราก็ทำแบบเดียวกันเนาะ แล้วก็กรีด คือปอกกี้เนี่ยเขาดูว่าเขาล้างผลอันนี้น้ำนี่เป็นน้ำไอ ฮอร์โมนนมสดนะครับผมเอาผสมกับ ฮอร์โมนนมสดนะครับแล้วก็บวกกับไอ น้ำ แบบว่าไอ้น้ำส้มขวดไม้นะครับ ของกันแมลงนะครับ จะทำให้ผลกรอบนะครับ อันนี้ผมก็ มาผสมกันแล้วครับแล้วเราก็ เอาถุงยางสุบคือเก่านะครับพี่น้องสลับขั้วเหมือนเดิม นะครับ สลับขั้วเหมือนเดิมเนาะครับพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ ถ้าคนใดเคยเฮ็ดแล้วก็บ่ยากพี่น้องนี่แหละแต่ผมก็เฮ็ดอยู่ประจำนะครับพี่น้อง เห็นเนาะ พี่น้องเห็นก็ โอเค นี่แล้วก็ เราก็ ใช้กระดาษเหมือนเดิมครับที่เราตัดไว้นะครับเหมือนเดิม แล้วก็แม็ก เหมือนเดิมนะครับซุบเข้าไปแล้วก็แม็กเหมือนเดิมกับพับมาแล้วครับบ่ยากครับพับมาเลยครับแล้วก็ แม็กเลยครับ นี่แหละครับ ถ้าให้ดีเราก็ต้องเฮ็ด3 ครั้งเพราะว่าปัญหามันลมพัดนะครับพี่น้องลมจะพัดนะครับพี่น้อง ลมแห้งนะครับพี่น้องนี่แหละก็เลยว่าอยากให้พี่น้องลองทำดูนะครับพี่น้องเนาะอันนี้ผมก็ ห่อมื้อเช้า มื้อเช้านี่ห่อเพราะผมก็ห่อมาเรื่อยๆนะครับห่อ นี่แหละ อันนี้ผมห่อถุงยางไว้ยังบ่ทันได้เอาถุงเอา กระดาษห่อนะครับถ้าเฮาห่อไว้จังซี่ปัญหามันคือแดดออกมานะครับมันจะทำให้ผิวฝรั่งนี่ไหม้นะครับพี่น้อง ไหม้เลยครับนี่แหละก็เลยปัญหามันทีนี้เฮาก็ต้องห่อนะครับพี่น้อง นี่แหละตาประมวลก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะตอนนี้ก็ สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ พี่น้อง เพราะว่า ถ้าเฮาบ่ห่อเนี่ย มันก็สิบ่กรอบแล้วก็สิ บ่ใสแห้งนะครับพี่น้อง อันนี้ตาประมวลก็เลย ต้องทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ ห่อให้เบิ่งอีกอันหนึ่งอันผมห่อถุงยางแล้วครับเฮาก็ถ้ามันหั่นสิเฮาก็ สุบไปเลยครับพี่น้องทับไปเลย เพราะว่าเรา เวลาเราเก็บผลผลิตนะครับ เก็บผลผลิต ถ้าเราเก็บผลผลิตเราตัดจ้ำเลยครับพี่น้องตัดจ้ำไปเลย คือแต่งกิ่งให้พร้อมพวกนี้ก็ต้องแต่งไว้พร้อมครับแต่งกิ่งแต่งยอดไปด้วยนะครับพี่น้องคือเฮาต้องเฮ็ดไปนำนะครับ คือง่ายๆนะครับพี่น้องถ้าเฮ็ดแล้วพี่น้องเคยถ้าเคยเฮ็ดมาก็สิเข้าใจเนาะแต่คนบ่เคยไม่เคยทำนะครับ พี่น้องก็ ลองไปทำดูนะครับพี่น้องเอาห่อไปกินเจ้าของก็ได้ครับ กระดาษก็ถ้าเป็นกระดาษนี่ กระดาษข้าวมันไก่นะครับมีขายอยู่ครับตามท้องตลาดแต่ว่าก็ช่วงนี้ก็สิแพงแน่น้อยหนึ่งครับ ห่อหนึ่งก็อยู่ประมาณ85 บาท 80 ถึง 85 บาทนะครับแต่ก่อนก็บ่แพง40 กว่าบาทนะครับแต่เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเท่าตัวนะครับ นี่ครับ คือ ตาประมวลก็เฮ็ดไว้จังซี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ นี่ครับ ดกมากๆนะครับพี่น้องนี่ คือห่อตรงห่อกระดาษบ่ทันนี่ก็อีกปัญหานี่ครับอันนี้มันก็ใหม่นะครับอันนี้ก็ห่อกระดาษไว้ครับพี่น้อง อันนี้ก็ เก็บพอเก็บแล้วครับพี่น้อง พอเก็บแล้วครับพี่น้องแต่พวกนี้มื้ออื่นนี่ผมก็จะเริ่มทยอยเพราะผมก็เก็บเรื่อยๆครับทยอยเก็บไปเลย นี่แหละครับผลอร่อยแล้วครับนี่กรอบอร่อยนะครับพี่น้อง นี่แหละ ครับพี่น้อง คนไหนสนใจก็พี่น้องเฮ็ดได้นะครับเด้อบ่ได้ยาก นี่แหละ ผิวเขาก็ ใช้ได้แล้ว เอาพี่น้องได้ยินนะ นี่แหละ ก็ ใครสนใจก็ทำได้นะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ เก็บได้แล้วนะครับ นี่แหละ อันนี้ก็ห่อบ่ทันครับลูกใหญ่ห่อบ่ทันแล้วครับนี่แหละ ก็เอาไว้ให้แมงกินหน่อยห่อบ่ทัน ปีนี้ดกแห้งแล้วตอนนี้ก็กรอบแล้วนะครับกรอบหวานอร่อยนะครับพี่น้องกรอบหวานอร่อยเนาะ อันนี้ก็ พี่น้องก็ สิเคยได้ซิมบางคนก็ไปสวนแต่มาสวนลุงประมวลนี่พอได้กินอยู่ นี่ครับ อันนี้ห้องบ่ได้ห่อนะครับพี่น้องนี่บ่ได้ห่อ ก็เดี๋ยวผมซิมดู อร่อยครับ น่าทาน ครับ เดี๋ยว ห่อเรื่อยๆครับพี่น้อง ผมเคยลงคลิปไปแล้ว พี่น้อง แต่ผมให้เบิ่งซื่อๆแต่บ่ได้เก็บเนาะบ่ได้ห่อให้เบิ่งแต่มื้อนี้ผม เก็บแล้วก็ให้ห่อให้เบิ่งเนาะ นี่ล่ะ คือทำให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะ พี่น้อง เนาะ นี่ล่ะ ฮะ เอาไหนครับ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องที่ได้ติดตามที่ได้ กดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ผมนะครับก็ได้ติดตามผมมาทางรายการติดตามผมไปเรื่อยครับท่าน พี่น้องทุกผู้ทุกคน ก็แบบว่าติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยให้หลายๆนะครับเป็น หมื่นเป็นแสนเลยครับพี่น้องเนาะ ผมก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องเนาะ เอา